นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโส ปฏิเสวามิ สาธุ สาธุ สาธุ
วันนี้วันที่ 22 ซึ่งผมก็กำลังชั้นชัยซึ่งเป็นคนที่อุปถากหลวงปู่มาหลายปี
ครับ
ก็ได้บารมีของหลวงปู่แหละได้บารมีของหลวงปู่ที่หลวงปู่ให้รถมาคันหนึ่ง
ครับ
มานี่เมื่อให้รถมาแล้ว มันได้เวลาไง หลวงปู่ละสังขารเสร็จผมก็ต้องเอารถไปเก็บไว้ที่บ้านเพราะว่าไม่กล้าให้ใครเขาเอาไปกลัวเขาดูแลรถคันนั้นไม่ดีผมจึงมาเอารถไปเก็บไว้ที่บ้านเมื่อหลังจากผมเก็บไว้ที่บ้านก็ได้มีเรื่องงามยามดีหลายคนที่มาขอ ไม่ว่ามาจากกรุงเทพบ้างมาจากหลายๆจังหวัดจะมาขอซื้อรถผมก็ไม่ขายถ้าการขายรถเหมือนกับปล่อยให้หลวงปู่ ทำให้หลวงปู่ไม่สบายใจผมก็จะนำรถคันดังกล่าวนี้เพื่อมา ให้พระอาจารย์ซึ่งอาจารย์ขวัญเมืองซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โดยแท้จริง ที่ท่านอุปถากเคยไปร่วมอุปถากหลวงปู่กับผมแหละ ผมก็เลยให้นิมนต์หลวงปู่มาอยู่ที่วัดป่าหนองหล่มเนี่ย เพื่อจะได้ช่วยกันช่วยวัดป่าหนองหล่มให้สง่างามเพื่อจะได้ลูกศิษย์แถวกรุงเทพก็มีดีแถวจันทบุรีก็ดีแถวชลบุรีก็ดีมาไม่ต้องลงไปถึงอีสาน ไม่ต้องลงไปถึงศรีเกษสุรินทร์มาแค่วัดป่าหนองหล่มเราก็ได้ ชมบารมีของรถคันนี้ซึ่งเป็นบารมีของหลวงปู่ที่ได้บรรทุกศพหลวงปู่ด้วย มีคันแรกที่ได้บรรทุกศพหลวงปู่
หลวงปู่เริ่มนั่งตั้งแต่ปีพ.ศ.
เรื่องนั่งตั้งแต่ปี39ครับ
เท่าไหร่
รถคันนี้หลวงปู่นั่งตั้งแต่ปี39มายันละสังขารปี43เป็นระยะเวลาถึง4ปี5ปีเต็ม
เมื่อปี 43หลวงปู่มาพุทธาภิเษกก็ใช้รถคันนี้มา
ใช้รถคันนี้มาพุทธาภิเษกที่วัดป่าหนองหล่มก็ต้องใช้รถคันนี้เป็นรถที่ท่านรักมาก หวงมาก
หลวงปู่ไปเลือกรถเองใช่ไหมคะ
รถคันนี้ รถคันนี้หลวงปู่เลือกเองไม่มีใครห้าม
จากที่ไหนคะ
ไหน
จากที่ไหนคะซื้อ
ซื้อจากที่ไหน
ซื้อจากศรีสะเกษครับ
จากที่ไหน วิธีการเลือกนะคะหลวงปู่เลือกยังไงคะ
ถ้าท่านไปเห็นรถคันนี้ท่านเดินรอบร้านแล้วท่านเห็นรถคันนี้ท่านเข้าไปนั่งจับพวงมาลัยไว้เลยอุ้มลงก็ไม่ยอมลงจะเอาอย่างเดียวคันนี้ให้ได้ผมก็ต้องตัดสินใจโทรมาหาแม่บ้านให้แม่บ้านเขาไปเป็นคนหาเงินวิ่งไปจ่ายแต่ก็ได้รับการอุปถัมภ์จากหลายๆคนลูกเสียชัยหลักสี่ก็ได้ช่วย เสียหมูกับลำพูนก็ได้ช่วยลูกศิษย์หลายคนที่ก็ร่วมกันช่วย จนรถคันนี้สำเร็จมาได้ ถ้าหากไม่ได้รับ การสนับสนุนจากลูกศิษย์ลูกหาผมคิดว่าไม่มีโอกาสที่จะรถคันนี้จะต้องอยู่ เพราะรถคันนี้เป็นรถที่ ได้มาโดยน้ำพักน้ำแรงจากหลวงปู่ ซึ่ง
แล้วตอนที่หลวงปู่ท่านมรณภาพเนี่ยมีรถหลายคันลูกศิษย์หลายท่านที่อยากจะบรรทุก โดยการจับฉลาก
ครับ
ใช่ไหม
ตอนหลวงปู่ มรณภาพท่านหลวงพ่อพุธ พระครูท่านพระหลวงพ่อพุธเนี่ยท่านบอกว่า ศพหลวงปู่เนี่ยอยู่บนศาลาหลังเก่าแต่จะย้ายไปอีกหลังหนึ่งวันนี้การย้ายแล้วจะแห่เข้าไปภายในบ้านไพรพัฒนาแห่รอบบ้านไพร วันนี้ลูกศิษย์ทุกคนเป็นร้อยคนนะฮะ เขาก็อยากจะทุกข์เหมือนกันผมเลยกับหลวงพ่อพุธกันเลยมาปรึกษากับผม ว่าชัยถ้าจะให้ชัยทุกข์อ่ะ เป็นการลำเอียง ชัยลองพูดมาเปิดอกที่ผมบอกเอางี้ก็แล้วกันลูกศิษย์จะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่มาจับฉลากกันว่าใครได้ทุกข์ผมไม่เสียใจ เมื่อจับฉลากปันลูกศิษย์เกือบ100 คนอ่ะจับฉลากเสร็จเหลืออยู่ฉลากประมาณ10 ใบผมได้จับคนที่ คนใกล้จะถึงคนสุดท้ายผมจับฉลากใบนั้นยังอยู่ในมือผมเป็นฉลากที่อาถรรพ์ที่ผมได้มาจากมือหลวงปู่ได้จากบารมีของหลวงปู่โดยผมล้วงเข้าไปในบาตรแทนที่ผมจะได้จับฉลากแต่ฉลากที่เหลืออยู่ประมาณ7 8 9 ใบกระโดดมาอยู่ในมือผมฉลากใบนั้นเป็นฉลากอาถรรพ์ แค่นั้นยังไม่พอครับ เรื่องจริงเลยไปถามตาศาสตร์บ้านบัวเชษฐ์สวัสดิ์ศาสตร์ วันหลังมาอีกสวัสดิ์ศาสตร์บอกผมเป็นศิษย์หลวงปู่เหมือนกันอยู่นานแต่ผมไม่ได้จับฉลากผมเสียใจมาก หลวงพ่อพุธก็เลยเดินมาถามผมอีกว่าตาศาสตร์เขาท้าจับฉลากกับตาชัยสองคนเอาไหม ได้ครับทุกใครก็แล้วแต่ในประเทศไทยที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่อยากจับฉลากกับผมมาสู้กันกับผมได้ ตาศาสตร์หลวงพ่อพุธก็เลยทำฉลากขึ้นมา2 ใบหลวงพ่อพุธอยู่เป็นพยานได้ครับยังอยู่ทุกวันนี้ ให้ตาศาสตร์กับผมจับคนดวลกัน2 คน วันนี้ผมก็เลยให้ตาศาสตร์จับก่อนเอาเงี้ยตาศาสตร์จับก่อนแล้วเปิดของตาศาสตร์ เมื่อสารวัตรศาสตร์ที่บัวเชษจับเสร็จเปิดออกมาบอกว่าไม่ได้เหลืออยู่ใบนั้นผมไม่ต้องจับเหลือใบสุดท้าย นี่เป็นของที่อาถรรพ์เป็นของที่หลวงปู่ให้ ก่อนที่ผมจะจับฉลากผมไปภาวนาในตอนหน้าศพหลวงปู่บอกว่าจุดธูป1 ดอกบอกว่าหลวงปู่สั่งผมไว้ว่า ถ้าจะพบหลวงปู่ถ้าจะ ขออะไรจากหลวงปู่ให้จุดธูปแค่1 ดอก
แล้วบูชาหลวงปู่สวงเนี่ยควรจะนำอะไรมาบูชาถวายท่าน
ถ้าจะให้มันตามที่ผมท่านเคยสอนผมไว้ว่าก่อนท่านจะละสังขารท่านร้องไห้กับผมบอกว่า ให้ผมจุดธูป1 ดอกบูชาแต่เอ็มร้อย แต่ทางที่ดีที่สุดก็น้ำตาลสด ตึกตะโนดหลวงปู่ท่านชอบน้ำตาลสด น้ำตาลสดเป็นของโปรดปรานโดยเฉพาะเลยพี่น้องลูกศิษย์หลวงหาที่จะมากราบรถหลวงปู่นะอย่าลืมน้ำตาลสดมาฝาก มาถวายท่าน
แล้วข้าวหลามล่ะแล้วอะไร
ข้าวหลามก็ยิ่งดี
ยิ่งดีฮะ
ก็แต่ว่าเราก็ต้องเอาสิ่งที่ท่านต้องการไม่ใช่ว่าท่านอยากจะกินน้ำตาลสดแต่เราก็ไปเอาอย่างอื่นมาให้ แต่นานๆท่านจะต้องสูบบุหรี่นะบุหรี่
ต้องมีบุหรี่ด้วย
บางคนเขาว่าหลวงปู่ไม่สูบบุหรี่แต่คน ไม่เข้าใจผมกำลังขับรถไปนั่งสูบบุหรี่หลวงปู่ก็มาดึงเอาไปแล้วก็ไปทำให้ผมดูสูบ ชุยชุยให้ผมดู นี่แหละคนเราบางคนเขารู้ไม่จริง นะบางคนเขารู้ไม่จริงแต่เขาก็อุปโลกขึ้นมาว่าผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ลูกศิษย์ผมถามว่า ในประเทศไทยเนี่ยมีกระท่อมกี่กระท่อมที่หลวงปู่ไปนอนมีวัดกี่วัดที่หลวงปู่ไปอยู่ เนี่ยเรามานั่งเสวนากันที่วัดป่าหนองหล่มก็ได้มานั่งคุยกัน
หลวงปู่เคยมาวัดป่าหนองหล่มกี่ครั้งจำได้ไหม
ขึ้นเวทีใส่กัน ผมหลวงปู่เคยมาวัดป่าหนองหล่มผมจำได้ประมาณ4 ครั้ง 5 ครั้งนี่แหละ และครั้งอีกครั้งก็มาที่มาคืนนั้นตีหนึ่งมาถึง
อันนั้นงานพุทธาภิเษก
พุทธาภิเษก
อันนั้นวันที่8 เมษายนปี 2543
ครับ ผมก็เลยโทร
มาถึงตีหนึ่งกว่า
ครับผมก็โทรมาพระอาจารย์ตอนนี้ผมออกจากละหารทรายแล้วคงจะถึงวัดป่าหนองหล่ม ทั้งคืน ไม่ต้องหลับต้องนอนเพราะท่านมียาให้ ท่านมีของให้กินเมื่อกินของไปแล้วไม่มีโอกาสคำว่าได้ง่วงนอนขับจากเชียงใหม่มาบ้านคันนี้แหละพามา หลวงปู่รักมากน้ำมันไม่มีคำว่าหมด
แล้วก็อาราธนาบารมีหลวงปู่ให้มาช่วยที่นี่แล้วตอนนี้หลวงปู่ท่าน
สบายใจไง
ญาณท่านมาแล้วสบายใจแล้ว
สบายใจครับ ผมเมื่อ2 วันผมว่าเอ๊ะรับปากท่านพระอาจารย์แล้วว่าจะมาพอดีทาง ไม่รู้มันติดอะไรหลายหลายอย่างก็เลย ท่านยังไม่ถึงเวลาที่ท่านจะมา เมื่อไม่ถึงเวลาเราก็อย่าไปฝืน พอดีคืนเมื่อวานก่อนท่านรู้สึกว่าหลวงปู่ตบหน้าผมน้ำตาตาแดงเลยเนี่ยตาแดง2 วันเต็ม
ทำไมตบหน้าทำไมตบทำไม
พอดีเมื่อ ก็รับปากว่าจะเอามาตามองไม่เห็นทางหรือไงถึงไม่ขับรถมา
นะ
ผมก็เลยบอกว่าเมื่อคืนผมบอกปู่วันนี้ผมจะต้องไปให้ถึง
แสดงว่าเป็นบัญชาหลวงปู่ที่จะมาอยู่นี่
ครับเป็นบัญชาสวรรค์ครับไม่ใช่บัญชาหลวงปู่เป็นบัญชาสวรรค์ท่านรู้ดีเพราะแม่บ้านเขาก็ฝันดีเมื่อคืนฝันว่าหลวงปู่นั่งรถไปพาไปที่วัดป่าหนองหล่มโอ้มีแต่ต้นไม้เต็มเลยแม่บ้านนั่งคุยเมื่อเช้า ถึงแล้วเวลาที่ท่านจะต้องมาช่วยสร้าง ก็ขอเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ไม่ว่าในประเทศไทยตรงไหนก็แล้วแต่ ท่านมาเถอะ มาขอบารมีจากรถคันนี้ซึ่งเป็นบารมีของหลวงปู่โดยแท้จริงมาขอจากรถเถอะเราเอาของที่เราเห็นของจริง เราอย่าไปเอาไอ้ของที่เขาไม่เห็นมีแต่เขาพูดแต่เขาไม่สามารถทำได้ไม่เหมือนวัดป่าหนองหล่มครับขอบคุณมากครับ
สาธุ
ครับ
สาธุ